ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลก ทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี่ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official ชิเซ boxing ยิม โปรโมเตอร์ดังของประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการแถลงข่าว จัดศึกมวยโลกนัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี โดยคู่เอกของรายการจะเป็นทางไอตีน้อย คาซิโตะ อิโอกะ ป้องกันแชมป์โลก WBA ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ครั้งแรกกับทางโจสเปอร์ เปเรส รองเบอร์ 8 ชาวเวเนซุเอลา และในรายการนี้จะมี 2 นักชกที่เป็นมวยความหวังอันดับต้นๆของไทย เดินทางบุกตะลุยไปยังแดนหนัง AV ขึ้นชกในรายการนี้ด้วย คนแรกก็คือทางเจ้าวัด นวพล นครหลวงโปรโมชั่น จะขึ้นชกไฟต์สำคัญอีกไฟต์โดยจะเจอกับทางไอ้หนุ่มหมัดเมา Daigo Higa ยอดมวยหมัดหนักชาวญี่ปุ่น อดีตแชมป์โลก WBC ในรุ่นฟลายเวทนั่นเอง โดยไฟต์ที่ผ่านมานวพล นครหลวงโปรโมชั่น แพ้น็อกยก 11 ให้กับทาง Vincent Astrolabio ในการชกตัดเชือก WBC ในรุ่นแบนตัมเวทเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมแพ้ พร้อมกลับคืนสังเวียนขอขึ้นชิงแชมป์โลกให้ได้อีกครั้ง และปัจจุบันทางนวพลก็รั้งอันดับที่ 9 ในรุ่นแบนตัมเวทของ WBC อยู่ด้วย ซึ่งทำให้เส้นทางในการเขย่าบัลลังก์โลกก็ยังเปิดกว้างอยู่ ในขณะที่ Daigo Higa หลังจากขยับรุ่นมาชกในรุ่นแบนตัมเวทเต็มตัวตั้งแต่ปี 2020 ฟอร์มก็ยังไม่เข้าฝักเท่าไหร่ โดย 5 ไฟต์หลังสุด ชนะน็อกมาได้แค่ 2 ไฟต์ชนะคะแนน 2 ไฟต์และแพ้คะแนนให้กับมวยเพื่อนร่วมชาติที่ชกมาเพียง 3 ไฟต์โดยไฟต์ล่าสุดของ Daigo Higa ก็เรียกอดีตแชมป์โลกเฉพาะกาล WBA 112 ปอนด์ชาวไทยอย่างเจ้ากิ๊ก ยอดมงคล CPF ไปชกอุ่นเครื่อง และก็เอาชนะน็อกเจ้ากิ๊กของเราไปได้ในยกที่ 4 โดยศึกนวพลปะทะ Daigo Higa จะชกนอกรอบกำหนด 10 ยก ไม่มีเข็มขัดอะไรเป็นเดิมพัน แต่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะใครสามารถเก็บชัยชนะได้ไฟต์นี้ โอกาสขึ้นมาติด top five และได้ขึ้นชิงแชมป์โลกมีสูงมาก ซึ่งทาง Daigo Higa ที่รั้งอยู่อันดับที่ 14 ในรุ่นแบนตัมเวทของ WBC ก็ต้องการที่จะเอาชนะนวพลเพื่อขยับ ranking ขึ้นไปอยู่อันดับ 1 ใน 5 ให้ได้ ซึ่งทางนวพลก็พร้อมจะทุ่มสุดตัวเพื่อไฟต์นี้ พร้อมกุยทางสางแค้นกับทาง Vincent Astrolabio ให้ได้ ซึ่ง Vincent Astrolabio จะชกไฟต์บังคับกับอเล็กซานโด ซานติเอโกแชมป์โลกชาวเม็กซิกันในเร็วๆนี้ มาที่คู่สำคัญอีกคู่ Danai Ngiabpukkhiaw อดีตคู่ชิงแชมป์โลก WBC ในรุ่นมินิมัมเวทและอดีตแชมป์ไลท์ฟลายเวทของ WBC เอเชียขอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งพร้อมขยับมาที่รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์อย่างเต็มตัวโดยไฟต์นี้เขาจะขึ้นชกกับทางคันทาโรจูรินักชกไร้พ่ายเจ้าถิ่นซึ่งคันทาโรจูริชกมาเพียง 6 ไฟต์เท่านั้นชนะ 5 ไฟต์เป็นการชนะน็อกแค่ 2 ไฟต์และมีเสมอ 1 ไฟต์ ซึ่งศึกระหว่าง Danai Ngiabpukkhiaw ปะทะคันทาโรจูริก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะคันทาโรจูริต้องการเก็บชัยชนะในไฟต์นี้เพื่อกลุยทางติดอันดับท็อป 15 ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์และการเจอกับดนัยที่มีสถิติการชกที่ดีกว่าจะทำให้อันดับของเขานั้นขยับได้ง่ายขึ้นในขณะเดียวกัน Danai Ngiabpukkhiaw ที่ขยับมา 115 ปอนด์เต็มตัวก็น่าจะเป็นพิกัดที่เหมาะสมกับเขาที่สุดโดยหลังจากที่แพ้น็อกให้กับทางมาโค จอห์น ลีเมนติโซเสียแชมป์ WBC 108 ปอนด์ไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเขาก็ขึ้นชกชิมลางในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทมาแล้วถึง 2 ไฟต์แล้วก็เก็บชัยชนะแบบไม่ครบยกมาได้ถึง 2 ไฟต์รวดโดยพิกัดนี้ Danai Ngiabpukkhiaw มีความกระหายในการกุยทางไปสู่การขึ้นชิงแชมป์โลกในอนาคตเป็นอย่างมากซึ่งไฟต์นี้หากเขาเก็บชัยชนะมาได้มีโอกาสขยับขึ้นไปติดในท็อป 15 ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ทันที โดยรายการนี้จะจัดที่สังเวียนโอตะซิตี้เจเนอรัลจิมเนเซียมกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นี้โดยใช้ชื่อรายการ Lifetime Boxing Fight 18 และหากมีข่าวคราวอัปเดตอีกครั้งเมื่อไหร่ทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับแฟนๆหมัดมวยโลกช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจแอดมินกันเยอะๆนะครับผมและสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ